เปิดห้องนอนน้องเอลิเซีย ลูกคุณหนูหมื่นล้าน แพทริเซีย-โน้ต อลังการสมฐานะ เปิดห้องนอนน้องเอลิเซีย ลูกคุณหนูหมื่นล้านทายาทแพทริเซีย-โน้ต อลังการสมฐานะลูกสาวคนเล็กตระกูลรังสีสินพิพัฒน์ แพทริเซีย-กู๊ดได้คลอดทายาทคนแรกให้โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพู โดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่า น้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ โดยต้องบอกเลยว่า ตอนนี้น้องเอลิเซียอายุได้สองเดือนกว่าๆ แต่ต้องบอกเลยว่า ตัวฟูจ้ำม่ำน่ารักสุดๆ ทำเอาทางด้านคุณยายนั้นหลงรักสุดๆเลยทีเดียว และวันนี้ทางด้านแพทริเซียอัปเดตห้องใหม่ลูกสาวน้องเอลิเซียพร้อมแคปชั่น เอลิเซียเนอร์เซอรี่ โดยห้องถูกตกแต่งอย่างน่ารักสมฐานะหลานสาวหมื่นล้านจริงๆเลยจ้า วันนี้เราพาไปเปิดห้องนอน น้องเอลิเซีย คุณหนูหมื่นล้านทายาทโน้ตแพทริเซีย จะอลังการขนาดไหนไปดูกันเลย